เอาไหนเอาข้าวสาร
กังแท้
ที่ไม่รู้หายไปไหนหมดแล้ว
ครับสวัสดีครับผมสจแผนนะครับสำเริงวลิตนะครับ วันนี้โครงการของกองทัพอากาศ หน่วยงานช่วยเหลือประชาชนร่วมกับเทศบาลเมืองคูคตแล้วก็ คณะกรรมการชุมชนซอย พระสิทธิ์นะครับโดยท่านประธาน วิเชียนนะครับแล้วก็คณะกรรมการทุกๆท่านแล้วก็ท่านสจบีนะฮะก็มีโอกาสได้นำสิ่งที่กองทัพอากาศเนี่ยมามอบให้แล้วเราก็ทั้งประชาชนด้วยแล้วก็คณะกรรมการด้วยได้นำเสนอแล้วก็นำส่งให้กับประชาชนในซอยพระสิทธิ์ เท่าที่ เราช่วยกันทั้งหมดนะครับด้วยแรงด้วยใจมาช่วยพี่น้องชาวชุมชนซอยพระสิทธิ์เป็นขวัญและกำลังใจได้รับสิ่งของมอบจากกองทัพอากาศมาในครั้งนี้นะครับ ต้องกราบขอบคุณทางกองทัพอากาศเป็นอย่างยิ่งที่มองเห็นความสำคัญและก็ให้กำลังใจกับพี่น้องชาวซอยพระสิทธิ์โดยเฉพาะทางคณะกรรมการทุกๆคนนะครับได้ลงแรงลงใจร่วมกันมานะฮะนำมาส่งมอบให้กับพี่น้องถึงหน้าบ้านเลยนะครับต้องขอขอบคุณมาในโอกาสนี้รวมทั้งเทศบาลคูคตด้วยที่เป็นสื่อกลางในการนำเสนอในการส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ ก็จะมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณหน้าบ้านก็ไปฉีดพ่นอยู่ที่ ซอยพร้อมศรีสามัคคีนะครับเราทำพร้อมๆกันไปควบคู่กันไปนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับเราจะได้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดรอบ3นี้ไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับผมอรรถพรสังใจนะครับ มาเป็นตัวแทนท่านนายกสุภารมโลทกะนะครับวันนี้นะครับได้ลงมาที่พื้นที่ชุมชนพระสิทธิ์นะครับได้เอาถุงยังชีพแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ข้าวกล่องมาให้นะครับอาหารกล่องมาให้กับทุกครัวเรือนในชุมชนพระสิทธิ์นะครับและพรุ่งนี้นะครับจะมีต่อที่ชุมชนเย็นฉ่ำต้องขอขอบคุณกองทัพอากาศนะครับที่ช่วยเหลือใน ถุงยังชีพผมอยากเชิญชวนนะครับอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั้งหลายให้ลงนะครับลงชื่อที่จะฉีดวัคซีนนะครับเป็นประโยชน์ต่อประชาชนจริงๆนะครับขอให้ทุกท่านอย่ากลัวนะครับเราฉีดเพื่อป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็เพื่อประเทศชาติด้วยนะครับให้เราพ้น โควิด -19 กันไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจรูนสุขเจริญนะคะในนามของคณะกรรมการชุมชนซอยพระสิทธิ์นะคะ ร่วมกับสจบีสจแผนนะคะ ประสานทางกองทัพอากาศประสานมาที่เทศบาล เทศบาลก็นำความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆจากกองทัพอากาศนะคะ โดยแจกข้าวสารอาหารแห้ง อาหารสดนะคะ อาหารสดนี่เราให้ทุกหลังค่ะ บ้านเช่าในซอยใครที่
แม้กับน้ำยาฆ่าเชื้อ
เดินผ่านมาเราให้หมดนะคะ ค่ะก็ในนามของชุมชนซอยพระสิทธิ์นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณสจบีสจแผนนะคะ ที่ทางกองทัพอากาศได้ประสานมาแล้วก็เทศบาล โดยท่านสุภารมณ์โลทกะนะคะ ได้มาให้ชุมชนพระสิทธิ์เป็นชุมชนแรกค่ะ ของคูคตค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ